สวัสดีค่ะ มาถึงขั้นตอนการแกงเห็ดนะคะ แกงง่ายๆค่ะ สไตล์เร่งรีบของคนทำงานนะคะ เลิกงานมาไม่มีเวลามากนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ใส่น้ำย่านางค่ะ ใส่น้ำย่านางเข้าไปค่ะ ส่วนตัวแล้วจะชอบเปิดแก๊สไปด้วยเลยนะคะ โอเค เปิดไฟไปด้วยเลย หลังจากนั้นค่ะ เติมตะไคร้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ก็แค่พริกสดนะคะ กับหอมแดงค่ะ เติมลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็รอให้น้ำเดือดค่ะ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ ผงนัว อันนี้เป็นส่วนตัวเป็นคนชอบนะคะ ชอบกินผงชูรส น้ำปลานิดหน่อย เดี๋ยวรอเติมทีหลังนะคะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เอาละ เราก็จะใส่เห็ดของเราลงไปเลย อ๋อ ร้อนนิดนึง คนค่ะ นี่ ชิมก่อนนะ อร่อยค่ะ